สวัสดีครับ พีเพนะครับผมวันนี้ พีเพจะมารีวิวกับมือถืองบ rate ราคา 2,000 กว่าบาท หรือว่า rate ราคา 2,000 ในการใช้งานกับตัวคุ้มในปี 2024 กับทั้ง 4 ตัวนี้บอกเลยว่าสเปคกับราคากับงบ rate 2,000 พีจึงคัดมาให้ชนกับทั้ง 4 ตัวนี้ว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับ ตัวแรกคือเจ้าตัว Tecno Spark Go 1 ตัวที่ 2 คือเจ้าตัว Infinix Smart 9 ตัวที่ 3 คือเจ้าตัว POCO C75 ตัวที่ 4 คือเจ้าตัว HMD เผาพัดครับ กับงบไม่เกิน 3,000 หรือว่างบ rate 2,000 กว่าบาทผม ทั้งหมดทั้งมวลนี้พีจะขอแนบลิงก์การสั่งซื้อที่พีสั่งซื้อมาตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้เป็นเครื่องศูนย์ไทย ประกันศูนย์ไทยในการสั่งซื้อบางครั้งเนาะราคามันอาจจะขึ้น บางครั้งราคามันอาจจะลงแนะนำว่าให้กดเช็คราคาล่าสุดตามลิงก์พีซื้อมา เพราะว่าพีก็สั่งซื้อมาจากลิงก์ด้านล่างที่พีแนบให้นะครับ บอกเลยว่าบางครั้งเราค้นหาอาจเจอของปลอม และก็ไม่ใช่เครื่องศูนย์แนะนำว่าให้กดซื้อผ่านลิงก์พีครับผมเท่านั้นเพราะว่าพีซื้อมาเป็นเครื่องศูนย์ไทย ประกันศูนย์ไทยปลอดภัยในการสั่งซื้อผม วันนี้พี่จะมารีวิวแบบแชร์ประสบการณ์เลยว่าทำไมทั้ง 4 ตัวนี้ถึงน่าใช้งานมากกับงบ rate ตัวนี้ 2,000 กว่าบาทสำหรับเจ้าตัวนะครับ Tecno Spark Go 1 ซึ่ง The Best มากสำหรับงบตอนนี้คืองบ 2,000 ครับ คือ rate ราคา 2,000 แต่พี่แกให้สเปคมาดีมากกับ body มีการดีไซน์ที่มีความสวยงามในการออกแบบครับ ซึ่งพีสรุปมาบอกเลยว่าพีใช้งานตัวนี้มา คือบอกเลยมันเป็นมือถือที่ใช้งานได้ดีมาก ตัว CPU ผมตัวนี้ให้มาคือเป็น Unisoc T615 Octa Core ซึ่งความเร็วเปรียบเสมือนเจ้าตัว Helio G85 ครับ ซึ่งลำโพงให้เป็นลำโพงคู่แบบตัว DTS นะครับผมกล้องหลัง 13 ล้านเป็น AI Camera ผมด้านข้างมีปุ่มสแกนมือที่ปุ่มบริเวณปุ่ม power คือเป็น body ที่มีความสวยงามในการออกแบบหน้าจอครับ คือผมหน้าจอมันมีความสวยงามมากครับ หน้าจอให้มาคือ 120 เฮิรตซ์ปรับเป็น 60 แล้วก็ 120 เฮิรตซ์ได้ หน้าจอมีสีสันที่ความสวยงามบอกเลยว่าสุดจริงครับ กับงบ 2,000 สัพพีรู้สึกว่าตัวนี้มันน่าใช้งานมากครับ หน้าจอสู้แสงดี มีการป้องกันการฝุ่นการละอองน้ำที่ IP54 ซึ่งพี่แกให้มาคือสุดจริง สัพพีใช้งานตัวนี้มาบอกเลยว่า work มาก คุ้มจริง แบต 5,000 กับ fast charge ตัวนี้ให้มา 15 วัตต์ มีตัว IR หรือว่า Remote Control ในการควบคุมเครื่องใช้ไฟฟ้าได้ ถือว่าโอเคมากครับ ซึ่งพี่ยกให้เลยว่าตัวนี้คือ The Best แห่งความคุ้มค่า คุ้มราคาในปี 264สำหรับเจ้าตัว Tecno Spark Go 1 พี่จะขอปักลิงก์ในการสั่งซื้อใต้คลิปให้นะครับ มาดูเจ้าตัวนี้เป็นไงบ้างครับผม ซึ่งบอกเลยว่าสเปคมันจะมีความใกล้เคียงกับเจ้าตัว Tecno Spark Go 1 มากนะครับผมเจ้าตัว Infinix Smart 9 กับมือถือที่อัปเกรดสเปคจากตัว Smart 8 อย่างเยอะ กับงบ rate 2,000 ตัวนี้บอกเลยว่าสเปคกับราคาคือให้มาเกินค่าตัวมาก แบต 5,000 ลำโพงคู่แบบตัว DTS ดีไซน์มีความสวยงาม กล้อง AI Camera 13 ล้าน ซึ่งพีผมใช้งานตัวนี้มาบอกเลยว่าสูสีกับตัว Tecno Spark Go 1 มาก CPU ให้มา Helio G81 งบ rate 2,000 ให้ CPU มามีความเร็วความแรง Octa Core ด้วย ถือว่าสัพพีนะดีมากครับ เป็นมือถือที่สัพพีอ่ะใช้งานตัวนี้มา work มากครับ แล้วก็เดี๋ยวผมมันมีความ smooth ผมในการปัดในการเลื่อนของหน้าจอครับ ซึ่งเอาตรงนะ เป็นมือถือที่ใช้งานได้ง่ายหน้าจอ 120 เฮิรตซ์ปรับเป็น 60 90 แล้วก็ 120 เฮิรตซ์ได้ สีสันของหน้าจอถือว่าสู้แสงสัพพีทำการบ้านมาดีมากครับ คือเป็น ROM ที่มีคุณภาพมากแรม3กิกบวกเพิ่ม3กิกทั้งคู่กับรุ่น base model คือ 64 กิกเพิ่ม micro SD card ได้ด้วย ซึ่งตัวนี้กันฝุ่นกรองน้ำที่ IP54 ด้วยผมตัวนี้ ซึ่งพีชอบมากบอกเลยว่า CPU ใช้งานทั่วไปถือว่าเพียงพอ Android 4 กล้องหน้า 8 ล้านนะผมตัวนี้ครับผม ซึ่งมันมีความ smooth มาก ปรับ refresh ของหน้าจอ ซึ่งมันปรับได้เยอะมากผมตัวนี้ มันปรับได้แบบโหโคตรสุดอะดูครับผมในการปรับ ดูครับผม อันนี้แบบอึ้งมาก ปรับเป็นตัวนี้ 60 กับ 120 เฮิรตซ์ซึ่งบอกเลยว่าอัปเดตล่าสุดตัวนี้จะปรับได้ 60 กับ 120 ซึ่งเกินกับค่าตัวมาก ทั้ง 2 ตัวนี้บอกเลยว่าคุ้มจริงครับ หน้าจอสู้แสงดี 6.7 กล้องหน้าแบบเจาะรู 8 ล้านนะครับผมตัวนี้ ซึ่งพีไปสัมผัสมากล้องบอกเลยว่าคุณสมบัติของตัวกล้องเกินคาดครับ UI ต่างๆครับผมจะมีความใกล้เคียงกันมาก เพราะว่าเป็น Android 14 นะครับผมเห็นไหมว่า คือถ่ายรูปมาน่ะ คือ work มากครับ เกินคำว่าคุ้มจริง คุ้มมาก The best มาก 2 ตัวนี้ผมสับใครผมมองหาที่อัปเดตล่าสุดแล้วก็ใช้งานดีคือหนีคนไม่พ้นเจ้าตัว POCO C75 กับมือถืองบ 2,500 บาท หรือว่า 2,700 ผมไม่เกินนี้ พี่ผมจะขอปักลิงก์ในการสั่งซื้อใต้คลิปนี้ ซึ่งพี่ผมใช้งานตัวนี้มาบอกเลยว่าเป็นมือถือที่ the best ของ the best ที่คุ้มจริงครับนี่ครับ ซึ่ง body ในการดีไซน์มันมีความสวยงามมากทำมาคือดีจริงเจ้าตัว Xiaomi ตัวนี้ หรือว่าเจ้าตัว POCO C75 กับงบ rate ราคาตัวนี้คุ้มจริงครับแรม6กิกบวกเพิ่ม6กิกกับความจุ 128 กิกสำหรับแบตนะผมแบตตัวนี้ให้มา 5,100 แอมป์กับตัว fast charge คือ 18 วัตต์ ซึ่งพีใช้งานมาในการใช้งานแบต 1 วันถือว่าเพียงพอครับ แล้วในการ fast charge ถือว่าอุปกรณ์ในกล่องสายชาร์จ หัวชาร์จ fast charge แถมมาในกล่อง ก็ถือว่าดีมาก ถือว่าชาร์จได้เร็วผมตัวนี้กับงบ 2,500 บาทสพีรู้สึกว่าคุ้มจริงนะผมตัวนี้ ซึ่งพีใช้งานมาถือว่าลำโพงก็ถือว่าเสียงดังฟังชัดผมตัวนี้กล้องหลังให้มาผมดีไซน์โมดูลกล้องมันมีความสวยงามจริงกล้องหลัง 50 ล้านเป็น AI Camera ดีกรีมาจาก Xiaomi ครับผมดังนั้นบอกเลยว่ากล้อง Skin Tone ถือว่าดีจริงครับนี่ครับผมด้านข้างมีปุ่มสแกนนิ้วมือที่ปุ่ม power ตัวนี้ผมปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียง หน้าจอผมตัวนี้ให้มาเป็นหน้าจอ 6.88 นิ้ว หน้าจอในการ touch พีรู้สึกว่ามันเจ๋งจริงครับ หน้าจอ 120 เฮิรตซ์ปรับเป็น 60 แล้วก็ 120 เฮิรตซ์ได้ สีสันหน้าจอถือว่าสู้แสงดีมากครับ ซึ่งพีใช้งานตัวนี้มาบอกเลยว่าหน้าจอในการ touch ในการกดมันมีความ smooth ดีมากครับ บอกเลยว่าไม่อยากอวยเท่าไหร่ เป็นมือที่คุ้มค่าคุ้มราคาจริงครับ กับงบ rate 2,000 พีจึงคัดมาให้ชมผมตัวนี้ ผมว่าหน้าจอผมมีความไหลลื่นจริงครับนี่ครับ บอกเลยว่าลื่นจริง ซึ่งไม่อวยครับ ใช้งานตัวนี้ work มากกับ CPU Helio G81 Ultra Octa Core ตัวนี้เล่นเกมนะ RoV ปรับต่ำๆกลางๆ และเปิด 60 เฟรม บอกเลยว่ามันมีความ smooth ในการใช้งานมากครับ ยกให้เลยว่าเป็นมือที่น่าใช้งานมากในปี 2024 กับเจ้าตัว POCO C75 ผมกับงบ rate 2,500 ถึง 2,700 ตัวนี้ พี่จะขอปักตะกร้าในการสั่งซื้อใต้คลิปนี้ให้นะครับผมบอกเลยว่ามันสุดจริงครับ มาดูว่าอีกตัวหนึ่งก็คือคุ้มจริงคือเจ้าตัว HMD Power Plus กับมือถือที่มีความใช้งานได้อิสระมากครับ เพราะว่าตัวนี้อัปเดตซอฟต์แวร์ง่ายด้วยปัจจุบันนี้เป็น Android 14 อนาคตอาจอัปเดตได้ เพราะว่ามันเป็น Android ที่ทำการใช้งานกับตัว Google ได้อย่างอิสระ ซึ่งบอกเลยว่าพี่ผมใช้งานตัวนี้มา คุณสมบัติต่างมันดีมากครับ ดีไซน์มีความสวยงามในการออกแบบจริงครับ คุ้มมากกับงบ rate 2,000 กว่าบาทผมตัวนี้กล้องหลังให้มา 50 ล้านเป็น AI Camera ด้วย ถือว่าดีไซน์สวย หน้าจอสวย แล้วก็ในการ touch ในการกด refresh ของหน้าจอ 90 เฮิรตซ์กับแบตตัวนี้ 5,000 มิลลิแอมป์ในการใช้งาน 1 วัน ก็ถือว่าเพียงพอนะครับผม ซึ่งเอาตรงนะเป็นมือถือที่ใช้งานได้ดีจริง ซึ่งมีใช้งานตัวนี้มาบอกเลยว่า work จริงครับ ในส่วนของ CPU ผมตัวนี้ให้มาเป็นตัว Unisoc T606 Octa Core เล่นเกมกลางๆและเปิด 60 เฟรมบอกเลยว่าสุดจริง พร้อมกับหน้าจอตัวนี้ผมให้มา 6.56 นิ้วนะผมตัวนี้หน้าจอ IPS HD Plus ซึ่งสำหรับพีรู้สึกว่าตัวนี้เป็นมือถือที่น่าใช้งานจริงๆครับ ใครชอบตัว Nokia หรือว่า HMD ตัวนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์จริงครับ ทั้งหมดทั้งมวลที่พีเอามารีวิวในการใช้งานวันนี้ 4 ตัว บอกเลยว่าพีทำการใช้งานมาจริงๆกับทั้งหมด 4 ตัวนี้บอกเลยว่าเกินคุ้มจริง กับงบเรท 2,000 สับพีรู้สึกว่ามันคุ้มจริงครับ พีจะขอแนบลิงก์การสั่งซื้อที่พีสั่งซื้อมาใต้คลิปนี้ให้นะครับผม และอีกทีผมสำหรับมือถือที่งบเรทราคา 3,000 กว่าบาทหรือว่า 4,000 กว่า หรือว่าเรทราคา 5,000เดี๋ยวจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อใต้ลิงก์นี้หรือว่าใต้คอมเมนต์ลองไปกดดูผมกับแท็บเล็ตหรือว่ากับมือถือที่มันคุ้มค่าคุ้มราคาโปรโมชั่นบอกเลยว่าวันที่พี่ลงคลิปคือมันคุ้มจริงครับผมสำหรับนี้ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจผมให้สับพีนะสำหรับนี้ขอบคุณครับ